สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอยู่กับเอมมี่พยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชม Eco Car เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ก็คือนิสสันมาร์ชนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะที่บริษัทเรานะคะเหลือแค่ 2 คันแล้วนะคะ ก็คือสีขาวกับสีชมพูเนาะ เดี๋ยวมี่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมรถนิสสันมาร์ชนะคะว่ามีอะไรดีนะคะ แล้วทำไมถึงคนส่วนใหญ่นะคะ เลือกใช้นิสสันมาร์ชนะคะ เชิญพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะนิสสันมาร์ชเป็นปี 2016 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยเนาะคันนี้ ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะคันนี้ ไมล์วิ่งแค่ 40,000 โลนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเอง เนาะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ นิสสันมาร์ชเนี่ยคนขี่กันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยประหยัดน้ำมันมาก เนาะเครื่อง 1,200 Eco Car นะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ ด้านในนี่กว้างมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าเนาะ สามารถพับได้เลยนะคะ อัตโนมัติตรงนี้เลยเนาะ เครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ปรับมือ เนาะ ดูเลยนะคะ ว่าด้านในเนี่ยกว้างๆสวยๆเลย ด้านในเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ ตัดด้วยสีดำอย่างนี้เลยลูกค้าสังเกตจาก ม่านบังแดดเนาะดู ถุงยังไม่แกะเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยว วันนี้นะคะ มาเรียวๆเลยนะคะ ไม่แบบตัดต่อเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ ไปชมสีชมพูต่อ แต่เรามาดูสีขาวกันก่อน ดูด้านหลังนะคะ กว้างมาก บอกเลยนะคะ ว่าเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ เบาะนะคะ ก็สามารถพับได้นะคะ พับเก็บได้นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นขนลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ไว้หลังรถเนาะแล้วลูกเยอะหลานเยอะเนาะพับเบาะเลยนั่งกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าสะดวกสบายมาก คันนี้นะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ปี 2016 นะคะ เป็นตัวท็อปเลยเนาะราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ นั้นเรามาชมคันสีชมพูต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะคันนี้ 289,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้านะคะฐานเงินเดือน 13,000 ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะ คันนี้นะครับไมล์วิ่งแค่ 10,000 โลคุณพระบอกเลยนะคะว่าไมล์แค่ 10,000 โล มาด้านในนะคะ ก็ไม่ต่างจากตัวที่เมื่อกี้เอมมี่ present ไปเนาะก็เหมือนกันเลยนะ เป็นระบบ central lock เหมือนกัน แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ นี่ กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ แต่ไม่สามารถพับเก็บได้เนาะ คันนี้นะคะจะมีจอนะคะ เป็น จอ Android นะคะ ลูกค้าสามารถสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะ เวลาเลือกเพลงฟังเพลง เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำ สีชมพูบอกเลยนะคะ ว่าหวานแหววมากนะคะ สวยสดใสมากๆ โอเค เรามาดูส่วนของท้ายรถกันแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ เหมือนกันเลยนะคะนิสสันมาร์ช2คันนะคะ ลักษณะเหมือนกันแต่ด้วยคนละปีนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าประสิทธิภาพเนี่ย สุดยอดมากเลยนะคะนิสสันมาร์ช คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะอีโคคาร์ราคาเท่ากันเลยนะคะ 289,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะคะ โอเค บอกเลยนะคะว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์ในเมืองมาก นะคะ เพราะว่าเป็นรถทรงเล็กกระทัดรัดนะคะ ไปที่ไหนนะคะ หาที่จอดง่ายเนาะ หาที่จอดง่ายรับประกันเลยนะคะ ว่าหาที่จอดง่ายมาก ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะนิสสันมา2คันนี้นะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ หรือสนใจอยากจะมาดูนะคะ มาได้เลยนะ ที่เสรีไทย 95 นะคะ เลยมา 20 เมตรนะคะ ก็จะเจอกับเพชรยนต์ร้านของเรานะคะ ติดถนนใหญ่เลย เนาะ วันนี้พี่เพชรยนต์นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ